เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับคันนี้ Honda Accord ครับ Accord 2.3 VTEC ครับปี 02 รถตัวท็อปเลยนะครับคันนี้รถไม่เคยติดแก๊สเกียร์ออโต้ครับเครื่องเดิมๆ F23A เกียร์ดีนะครับแอร์เย็นรถหน้าเดิมหลังเดิมครับไม่เคยชนครับไม่เคยชนกันเลยทีเดียว แล้วเจ้าของก็เซอร์วิสไปให้หลายอย่างนะครับก็เพิ่งเปลี่ยนชุดสายพาน timing ไปครับ ชุดสายพานหน้าเครื่องตั้งวาล์วเปลี่ยนซีลวาล์วเปลี่ยนผ้าเบรกหน้าหลังยางแท่นเครื่อง สรุปก็คือรถพร้อมใช้งานเลยครับเอาไปใช้อีกยาวๆคุ้มๆนะครับคันนี้รถบ้านเจ้าของขายเองนะครับ สนใจก็สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็ไปดูตัวจริงไปทดลองขับกันได้ครับก่อนออกเดินทางก็นัดหมายกับผู้ขายนิดนึงนะครับได้ไม่เสียเที่ยวเบอร์โทรผู้ขายใต้คลิปนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลย ตอนนี้เราก็มาดูห้องเครื่องกันบ้างครับสวยสะอาดกันเลยทีเดียวครับคานหน้าตะเข็บซ้ายขวาไม่มีรอยโดนชนนะครับ ภายในเกียร์ออโต้มีเครื่องเล่นเสียงครับเบาะหนังเลขไมล์อยู่ที่ 280,000 กว่าๆนะครับ มีกุญแจรีโมทให้ด้วย สนใจก็สามารถติดต่อกับเจ้าของได้นะครับเพราะทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นครับไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ รถเดิมๆเลยนะครับโฟมเดิมจากโรงงานยังอยู่กันเลยนะครับ เอาไปใช้กันคุ้มๆครับทำมาหลายอย่างใช้อีกยาวๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ